สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีคำถามเยอะแยะมากมายเหลือเกิน สำหรับกรณีตามจับสิบโทเขมรัตน์ นะ ทหาร กองทัพบก มือแฮก 9near หรือว่า 9near ก็แล้วแต่ หลังจากที่มีการออกหมายจับ เมื่อวันที่2หรือ3เมษายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าณเวลานี้ยังไม่สามารถจับกุมตัวได้เลย และได้ข่าวว่านะทางกองทัพได้มีคำสั่งให้พักราชการ ก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนว่าทำไมทหารมันจับยากจับเย็น ขนาดนี่รู้ก่อนล่วงหน้านะครับว่ามือแฮกเป็นใครยังไง นะมีการแถลงบอกมีการเฝ้าระวังติดตามอยู่ตลอดรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมด แต่ณเวลานี้ทำไมยังไม่สามารถจับกุมได้ ทำไมทหารมันจับยาก ทำไมตำรวจไปเจอตอหรือยังไง ใครอยู่เบื้องหลัง การแฮ็กข้อมูล นะประชาชนของสิบโทเขมรัตน์หรือไม่ เพราะอย่าลืมนะครับการแฮ็กข้อมูล55ล้านรายชื่อ ของประชาชนหรือของบุคคลเนี่ยเป็นอันตรายมาก ต่อเศรษฐกิจครับ นะหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนไปเจอต่อหรือไม่ ต่อนั้นมันคือใครมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน นะถึงไม่กล้าที่จะ ล็อกตัวไว้ นะความจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่ามีการเฝ้าระวังจริงอย่างที่นายชัยวุฒิคณาธรรมานุสรณ์ รัฐมนตรีดีมาแถลงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะ ว่าจะมีการจับกุมจะมีการจับกุมเนี่ย พอออกหมายจับปุ๊บต้องล็อกได้ปั๊บครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารครับ นะไม่ให้ออกนอกค่ายซะอย่างจบ แต่เวลานี้กลับกลายเป็นว่า ไอ้เรื่องนี้ ตามยากเหลือเกิน นะ เลยเป็นคำถามพี่น้องประชาชนว่า ทำไมมันยากเย็นนักหนาเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปอยู่ไหนครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านไม่ให้ความสำคัญ กับข้อมูลของประชาชนหรืออย่างไรนี่คือคำถามนะครับถ้าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับผมรู้อยู่แล้วแวบๆแวบๆนะถ้าไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังผมสั่งล็อกตัวก่อนละครับ เห็นไหมอย่างน้อยกันไว้ก่อนอยู่ในค่ายนี่แหละ นะพอออกหมายจับก็รีบจับทันที และไอ้แค่หนังสือส่งตัวนี่นะทำไมต้องส่งทางไปรษณีย์วิ่งไปส่งนะไม่ต้องรอกันไม่ต้องมานั่งเกี่ยงมาส่งแล้วยังไม่ได้รับ รับแล้วยังไม่ได้ส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาละวันนี้ ประชาชนฝากถามนะครับว่าทำไมทำไมและทำไมประยุทธ์จันทร์โอชาไปอยู่ที่ไหนเลยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ